สวัสดีครับผมซีวินเกม VHS เหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกมสยองที่รวมเกมสยองเอาไว้ในเกมนี้นะครับในเกมเดียวมีอยู่4เกมนะครับผมเล่นไป2เกมแล้วอันนี้ก็มาต่อกันกับเกมที่3ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Sensation นะครับเกมนี้เนี่ยจะให้เรามาเปิดเป็นนักข่าวนะครับผมในประเทศญี่ปุ่น ในผู้สำหรับรายการญี่ปุ่นนะครับผมเพื่อทำสิ่งที่แบบทำให้คุณเนี่ยต้องรู้จักความกลัวคำว่ากลัวอะไรเงี้ย ความบ้าคลั่งอะไรเงี้ยนะครับไปเล่นเลยดีกว่าที่มันจะบ้าคลั่งแค่ไหน เล่นเทปเลย ไปเลยโอเคครับทุกคนคือผม save หายนะครับผมตอนที่ผมเล่นเกมนี้นะครับพอดีผมเล่นไปแล้วแหละเมื่อกี้นะครับแล้ว save มันหายนะครับแล้วผมเล่นไปนิดเดียวเองไม่เป็นไรเล่นใหม่กันครับกับ Sensation นะครับไป ผมเล่นแบบคร่าวๆแล้วนะครับโอเค ตอนนี้เนี่ยมันมืดแล้วบ้าเลย จะกำลังต้องถูกไล่ออกแน่ถ้าฉันไม่สามารถจะนำคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจออกมาได้อะ อาชีพนักข่าวของฉันเนี่ยจะต้องจบเหแน่เลย เราเป็นนักข่าวนะครับ ฉันเนี่ยไม่มีตังค์จะจ่ายค่าเช่าฉันด้วยซ้ำอ่ะ แต่ฉันก็จะตายอยู่ในกล่องเน่าๆนี่ ข้างถนนเนี่ย เมื่อกี้อะไรผ่านไปวะฉันจะเปิดกล้องฉันก่อน เราต้องการหาของในกระดาษนี่นะครับผมเพื่อจะดำเนินเรื่องต่อไปนั่นเองนะครับผมเพราะเราเป็นนักข่าวเราต้องตามหา เรียกได้ว่า ของโปสเตอร์นะครับเป็นรูปของผู้หญิงที่เพิ่งผ่านฉันไปเมื่อกี้นี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นนักแสดง แบบมีหน้าตาเหมือนกับนักแสดงคนนี้เลยแต่ว่าคนที่เดินผ่านเมื่อกี้คือนักแสดงชื่อดังนะครับ นี่อันนี้เป็น newspaper นักข่าวเอ้ยสำนักหนังสือพิมพ์ ตอนนี้มีข่าวว่านักแสดงผู้โด่งดังเนี่ยระดับชาติเนี่ยขอพักการแสดง แน่ใจว่าฉันเห็นเธอเมื่อกี้ ก็คือคนเมื่อกี้แหละครับนักแสดง เราต้องหากล้องนี่เล่นกล้องไปเรื่อย อันนี้เป็นกล่องใส่บุหรี่นะครับ กล่องใส่บุหรี่เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นของขวัญที่ดังมากๆเลยในสำหรับ คนดังในโตเกียว ในงานแบบงานหนังอะไรพวกนี้ ก็คือเมื่อกี้คือนักแสดงฮะ นี่อันนี้เป็น ไดอารี่นะครับฮิตะคาเซโรเมโลคาเป็นชื่อของเพื่อนร่วมงานของฉันนี่นะ บางทีมันอาจจะเป็นรายชื่อของคนที่สัมภาษณ์ก็ได้นะนักข่าวที่สัมภาษณ์อะไร ใช่ นี่แหละอยู่นี่อยู่นี่ ลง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 ผมจำได้ฮะผมเล่นผ่านนี้มาแล้ว นี่เป็นตุ้มหูนะครับผมเคยเห็นโอริกามิถ้าเห็นไอ้เพชรเนี่ยอยู่มากมายเลยอยู่ในทีวีโชว์แล้วก็พวกหนังสือพิมพ์ อ่าฮะ เห็น อันนี้เป็นปลอกคอหมานะครับชื่อของหมาเนี่ยชื่อว่าโจ เหมือนกับโปสเตอร์เลย มีโปสเตอร์นี่ ล็อกหมาหายตัวไปโจที่น่าสงสารของฉันหายตัวไปอ่ะมีรางวัล ที่แบบรางวัลที่แบบหนาแน่นมากๆรางวัลที่มันดีมากๆแต่คนที่ตามหาหมาเจอ ก็แสดงว่าเป็นคนรักหมาเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี ไม่ได้ละ นี่เป็น bottle อันสุดท้ายที่ผมต้องหาเจอนะกล่องไม่กล่องเรียกเป็นขวดน้ำมันจริงหรือเปล่าเนี่ยที่ การถ่ายการมีรูปถ่ายของดาราอยู่ใน ของอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะ จริงก็ได้นะคนซื้อตามไง นี่เป็นมังงะนะครับเฮ้ยรู้จักมังงะนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง คนหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยบ้าคลั่งแล้วก็ นำพวกเขาเนี่ย ไปสู่ความตายและความชิบหาย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ ผมไม่ได้กด เอายังมีนี่อีกอะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นราชินีของหนังญี่ปุ่นนี่นะเป็นตัวละครหลักอยู่ในทีวีซีรีส์นั่นแหละคือเธอคือผู้หญิงคนเมื่อกี้อะทำไมนักแสดงที่ดังที่สุดในโตเกียวเนี่ยถึงทำตัวลับๆล่อๆนะ ฉันต้องตามเธอไป เธอเนี่ยแอบซ่อนบางอย่างเอาไว้ต้องหาฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าเธอรับอะไรอยู่ ความลับนั้นจะต้องถูกเปิดเผยแล้วก็ช่องของฉันเนี่ยก็จะดังมากขึ้นแล้วบอสจะ happy มีความสุขฉันเนี่ยก็จะมีเงินเดือนมากขึ้นและกลายเป็นนักข่าวที่เก่งสุดของช่อง หรือฉันจะควรจะแบล็กเมลเธอ ฉันว่าฉันควรจะทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้นะฉันจะได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ เธอน่ะคือกุญแจสำคัญของฉันเธอนำฉันไปสู่ความสำเร็จเธอคือคอนเทนต์ของฉัน Sensation เดี๋ยวเราตามหาพวกนี้ให้เจอนะครับ นี่เป็นฮิลนะครับผมน่าเศร้าจริงเลยอย่างน้อยมันง่ายกว่าที่สำหรับฉันนะที่จะเอาตัวเธอไป เฮ้ยเชี่ยอันนี้เป็น Paper Balls นะครับ อย่าไปยุ่งกับฉันนะมันเขียนอยู่ในกระดาษนี่นะครับก้อนกระดาษนี่ถ้าไม่คิดอย่างนั้นนะฉันจะตามเธอไปเรื่อยๆนักข่าวที่แย่มากครับจริงมันแบล็กเมล์มันตามคนอื่นครับเป็น stalker ครับ นี่เป็นกาแฟนะครับยังคงร้อนอยู่เลยอ่ะเธอคงโยนกาแฟนี่ตอนที่เธอเห็นฉัน ไอ้นักข่าวเฮงซวย แย่จริงเลยมึง ไม่ใช่นี่มา นี่ โอริกามิเครนมันเป็น เครื่องรางที่นำโชค ของครอบครัวฉัน ไม่ใช่ไม่ใช่ลงมาหน่อยลงมาหน่อยกล้องแม่งไม่ทำตามที่ผมคิดนะ นี่ อันนี้คือ หน้ากากนะครับผมไม่สำคัญว่าเธออยากจะหลบซ่อนด้วยอะไรฉันเนี่ยยังจำเธอได้อยู่ดี อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ มันมีเหรียญอยู่ในนั้นแค่ไม่กี่เหรียญเองอะ ในกระเป๋านี่นะ อันนี้เป็น การ์ดธุรกิจนะครับ มันเป็น Hotel Manager นี่คือ ธุรกิจของ สามีของนักแสดงคนนี้นี่เอง โรงแรมนี่น่าตั้งอยู่ไม่ไกลแถวนี้แหละ เห็นนะผมขาดอะไรไปวะ ผมขาดโปสเตอร์นี่ไงผมจำได้แล้วโปสเตอร์นี้นะครับกล้องนี้ไปเร็ว กล้องอยู่ข้างบนไอเวน กล้อง ถามจริง นี่ผมไม่ได้บังคับนะบังคับเองนะครับ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ ไป ควบคุมไม่ได้จริงว่ะ ต้องให้มันอันนี้ครับ ไปไปไป ไป เออ นี่แหละอันนี้คนที่หายตัวไปนะครับผมตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะเป็นหมาของเธอที่หายตัวไปแต่คราวนี้เนี่ยก็เป็นสามีของเธออย่างนั้นเหรอ เธอน่ะ ทำเรื่องสารจริงจำได้เลยนะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ผมครบแล้วนะน่าจะครบแล้ว หรือเปล่าเอ่ย นี่คืออะไรอ่ะ ต้องดูผ่านกล้องนะครับ กล้องแม่งก็ช้าชิบหายเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยนี่ไง อันนี้เป็นแพ็กเกจน่าสงสัยนะครับ เหมือนจะมีแผลเหมือนจะมีแหวนอยู่ข้างในไอ้กล่องนี่นะ แพ็กเกจนี่นะแล้วก็มีเลือดเต็มหมดเลย เห็นหน้าครบแล้วครับไปครบแล้ว อันนี้ครบนะครับของครบ เรียบร้อยของครบสุดๆ Suspicious Package ด้วย อ่ะฉันจะต้องตามเธอไปต่อเหมือนกับเงามืด ตามกลิ่นเธอไป ได้ยินเสื้อของเธอ แล้วก็เสียงเท้าของเธอที่กำลังย่างก้าวไป ฉันอาจได้เปิดกล้อง แล้วเธอก็หนีออกไป ทันทีเลย แล้วก็หลบอยู่ในเงามืดมุมมืด ปล่อยฉันไปนะออกไปฉันขอร้องล่ะ เธอวิ่งให้เร็วที่สุดแต่ฉันก็ยังคงได้ยินเสียงหัวใจของเธอเสียงหายใจของเธอ เธอน่ะ อยู่ไม่ไกลหรอกอุ้ย บ้าเลย แม่งเอ้ยกล้อง เธอไปไหนกันเนี่ย เอาเหี้ยเอาไปเลย เธอทิ้งกุญแจเอาไว้อะ เธอคงจัดการฉันไม่ง่ายหรอกเธอคงจะหนีจากฉันไปได้ไม่ง่ายไม่ง่ายไปได้ไม่ง่ายหรอกนะ เชียนลิ้นพันหมดแล้วสี่เล่นห้อง49นะครับ ห้อง49เหรอ ต้องหา drawing ให้เจอ นี่คืออะไร ผ้าพันคอนะครับเป็นผ้าพันคอของเด็กที่สกปรกมาก มันมาทำตรงนี้วะเนี่ย ผ้าพันคอเนี่ย เสียงอะไรวะ การ์ดนักข่าวนะครับเป็นการ์ดนักข่าวของโรมิโลคาทำไมมีเรื่องนี้นะ เดี๋ยวนะนักข่าวเดี๋ยวบอกเลยว่าเราก็คือคนต่อไป ที่จะโดน กล้องตรวจสอบนะครับ มันพังพอดีเลยอะ เหมือนว่าเขาพยายามจะซ่อนหลบอะไรบางอย่างซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในกล้องนี้แบบซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ในกล้องนี้ไว้ มันพังตรงที่อยู่ตรงประตูโรงแรมเลย เนี่ย ภาพวาด เหมือนกับว่าลูกสาวของนักแสดงเนี่ยจะมีความสามารถในการวาดรูปมากเลยนะ ฉันขอสัมภาษณ์ผู้หญิงนี้ต้องใช้กี่บาทวะเนี่ย นั่นน่ะสิ นี่คืออะไร Marking นะครับที่3คนถูกกากบาทเอาไว้หมายความว่าไงกันแน่วะ นี่ไงนักข่าว2คนเราคนต่อไป <laughs> ชัวร์เลยเราตายห่าแน่นอน ไม่ต้องสืบเลยเนี่ยมีโทรศัพท์ อย่างนั้นเหรอเธอทิ้งโทรศัพท์เธอไว้ ข้อความสุดท้ายของเธอ มันมาจากหมายเลขที่ระบุตัวตนไม่ได้ ฉันจะดูมาทีหลังแล้วกัน อันนี้เอาอันนี้เดี๋ยวนี้ เอานี่ไหมกล้องมานี่ คืออะไรวะ หัวข้อข่าวใหม่ เหมือนจะมีนักแสดงบางคนกำลังหาครอบครัวของเธอ โดยที่ไม่มีตำรวจเกี่ยวข้อง มันเป็นแค่ article ของนักข่าวอ่ะไอ้บ้านี้ กำลังจะได้รางวัลของมันแล้วอ่ะฉันต้องเป็นคนแรกสิที่จะได้รับข่าวนี้ อ๋อง่ายๆคืออันนี้ก็เป็นคนที่ตามผู้หญิงนี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะตายไปแล้วล่ะเราน่าจะเป็นอีกคนนึงที่ต้องตาย <laughs> แน่นอน อุ้ยหมดแล้ว โอเค อย่าไปตามคนอื่นเลยเราเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยผีปะเนี่ย อ่ะ ว้าวเธอทิ้งโทรศัพท์ของเธอไว้อะนะ ข้อความจากหมายเลขที่ระบุตนไม่ได้ มึงไม่มีเวลามากพอเหลือแล้ว มันง่ายสำหรับมึงที่จะเข้าใจ เอาไม้ฉันอีก ไม่งั้นมึงจะไม่ได้เห็นหน้าสาวของมึงต่อไป น่าสนใจเลยอ่ะ รายงานของฉันเนี่ยมันใกล้ที่จะ เรตติ้งสูงขึ้นแล้วแบบใกล้น่าความน่าสนใจมากเลย เชี่ยไปโรงแรมเลยเหรอ ไลท์ดอ อุ้ย ดีต้อนรับ เดี๋ยวนะรู้สึกแปลกๆมากเลยอะที่ไอ้นี่ที่อะไรวะ ตายแน่นอนกู กระเป๋านี่มันคืออะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย ครอบครัวเอ้ยนี่มันเหรียญคุ้นๆนี่หว่าฉันเจอไอ้เหรียญนี่อยู่ในกระเป๋าอะความตายมันเขียนอยู่บนเหรียญนี่ รองเท้าที่ perfect มากเลย รองเท้าของนักแสดงคนนั้นนี่นะ รองเท้าของเด็กอ๋อแสดงว่าลูกสาวของเธอเนี่ยกำลังรอเธออยู่หลังประตูนี้แน่ๆ49นี่ไง ประตูขวาทุกอย่างถูกชี้มาที่ ประตูนี้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ทุกอย่างที่ฉันเนี่ยกำลังตามหามันอยู่ ไม่ใช่ Dirty Diary เหรอ นี่ไง เฮ้ย Dirty Laundry เสื้อผ้าที่สกปรก เฮ้ยโรงแรมบ้านนี่แม่งโคตรกระจอกเลยเสื้อแม่งสกปรกแล้วเนี่ย นี่คืออะไรวะ ตุ๊กตาเด็ก มันทำลายตุ๊กตาของผู้หญิงอย่างนั้นเหรอเด็กผู้หญิงอย่างนั้นเหรอเพื่อจะทำให้เธอกลัว โคตรใจร้ายเลยว่ะ เป็นบัตรผู้จัดการนะครับ มันเต็มไปด้วยเลือดที่แห้งกรัง ที่ภรรยาของฉันนี่ภรรยาของเธอยังมีชีวิตอยู่ป่ะนะ น่ากลัวว่ะเหี้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยมึงไม่ควรที่จะยุ่งนะเอาจริงถ้ามึงรู้ว่ามีเลือดเนี่ย ของที่พังนะครับซึ่งเป็นแบบที่ครอบปากหมาครับเหมือนกับว่าโจที่ตัวเล็กเนี่ยกำลังมีชีวิตอยู่นะ แต่ว่าเขาน่าจะต้องเจอกับ แต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ดุเป็นหมาดุแน่เลยเป็นหมาไม่ใช่คน <laughs> ให้เป็นหมาดุ อุ้ยหมดแล้ว โอเคเข้าประตูขวาไปครับ ประตู49ครบเลย อันนี้ครบเลย โอ้เกือบตามเกือบที่จะ ทำเธอหายไปแล้วสินั่นเนี่ยแน่ใจว่าจะไปห้องขวาแน่กุญแจแม่งเป๊ะเลย ฉันจะไม่เสียโอกาสที่จะพลาดทำให้ช่องของฉันเนี่ยต้องดัง เธอหนังไม่ทำให้ฉันกลัวหรอก กระจกครับ เหมือนกับว่าคนที่ดูกระจกที่แตกพังนี่ จะถูกเอาวิญญาณไป อะไรวะเนี่ยเหี้ยเนี่ย อุ้ยนี่มันขยะใช่ไหมอ่ะเชี่ย มันเป็นอย่างกินหน้าของเขา อะไรวะ เป็นแสงที่ผู้หญิงเด็กผู้หญิงชอบใช้นะครับเพื่อจะ เห็นในความมืด อารมณ์เหมือนซื้อที่ พวกช่างมันเถอะพวกแสงที่มันเป็นรูปแมวๆอ่ะ ไม่ใช่ดีกว่า นี่คืออะไร เหมือนกับว่านี่มันจะแบบมันแข็งแรงมากเลยอ่ะแล้วก็ไม่แตกด้วยซ้ำ มันคืออะไรทุกคนผมดูไม่ออกว่ะ ช่างมันเถอะไม่น่าเกลียดเลยครับปู นี่คืออะไร เสื้อผ้าของภรรยาของสามี ถ้าสามีของนักแสดงฉันหาตามหาไปเนี่ยจะเสียเลือดมากเกินไปแล้วก็นั่นเขาคงรู้สึกแย่มากแน่ตอนนี้ อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ เชื่ออย่างนั้นเหรอมันมี เลือดอยู่ในเก้าอี้นี่ พวกเขา ทรมาน นักข่าวตอนแรก what อุ้ย อุ้ย นี่จะเป็นของนักแสดงของฉันนักแสดงฉันตามอยู่แน่ความตายมันเขียนในทุกเหรียญเลยอะ นี่หมดแล้ว โอ้ my god ไม่นะฉันเกือบที่จะ I got the image from the one for me บ้าเอ้ย ทำไมฉันถึงไม่สนใจมาวะบ้าเอ้ย ฉันเกือบทำได้แล้วเชียว พระเจ้าเอ้ยฉันโง่มากเลยอะ มีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นแต่ฉันก็ไม่อยากจะเห็นมัน เอออะไรอะทำไมทุกคนถึงมองมาที่ฉันพวกมันจ้องมาที่ฉันฉันต้องหลบแล้วเออ อะไร เอ้าจบแล้วเหรอ อ้าว นี่คือจบแล้วเหรอครับทุกคน ทำไมมันจบเหมือนกับว่ามันมีภาคต่อเลยวะ <laughs> ไอ้ที่จบแล้วเหรอมันจบเร็วจังเลย แบบปมมันกำลังจะมาเลยอะ แบบนิดเดียวปมมันจะมาเลยอะแต่เหมือนกับว่านักข่าวจะหลบหนีได้ทันนะครับไม่ได้ตามแบบตามลึกไปลึกต่ออะไรเงี้ย นี่ก็ที่เหมือนของเกมนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Sensation นะครับก็เหมือนกับว่าจะเป็นเกมที่ ถูกสร้างมาเพื่อปูไปภาคต่อไปมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่มันจบแล้วนะผมก็ไว้เจอใหม่ที่หน้าแล้วกันนะใน ตอนต่อไปตอนที่4แล้วเป็นตอนท้ายของเกมนี้แล้วนะครับผมก็ไว้เจอใหม่ที่หน้ากันผมที่บ๊ายบายครับจะอยู่เจอครับบ๊ายบายไปละ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs>